สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับพามาชมนะครับรถไถยันม่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับรถขนาดห้าสิบเอ็ดแรงนะครับอ่าคันนี้จะซื้อเป็นเงินสดก็ได้นะครับหรือว่าจะผ่อนก็ได้นะครับก็แล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้าเลยนะครับอ่าผ่อนก็จะมีผ่อนรายปีนะครับรายเดือนรายหกเดือนนะครับก็แล้วแต่เงื่อนไขของลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพภายนอกก่อนนะครับอ่าตัวรถนะครับคันนี้อ่ารถขนาดห้าสิบเอ็ดแรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรถปีหกหกใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับสีเดิมๆรถสวยนะครับ พวกเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรนะครับ คือรถก็ ผ่านการตรวจสอบนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนถ่ายนะครับตามเงื่อนไขนะครับของรถยันม่านะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรนะครับก็เช็คตามเงื่อนไขของยันม่าเลยนะครับเพราะว่ารถ คืออมันจะปล่อยผ่านลิสซิ่งของยันม่านะครับ นี่สภาพภายนอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังก็เป็นยางเดิมนะครับกระทะล้ออะไรพวกนี้สีเดิมๆนะครับ พวก mark จุดต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับ เบาะเดิมๆนะครับพวกซุ้มล้อซ้ายขวาอะไรพวกนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ระบบเกียร์หน้าแปดหลังแปดนะครับก็คล้ายๆกับ คูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับเกียร์ shuttle ขนาดยางหน้ายางหลังนะครับก็จะเท่าๆกันนะครับกับ แอล ห้าสิบ นะครับถ้าเทียบกับคูโบต้านะครับแต่ พวกมิติตัวรถนะครับความยาวความกว้าง ยันมาอาจจะกว้างกว่าหน่อยนึงนะครับ เนี่ยพวกด้านท้ายนะครับเดิมๆนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับสวยนะครับเนี่ยพวก mark เมิร์กอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับรถด้านท้ายอะไรพวกนี้ยังไม่มีแกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบของ พี ที โอ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับด้านท้ายนะครับ คืออย่างรถ รถมือสองนะครับถ้าเกิดสภาพอะไรมันยังดีและสามารถผ่อนได้ดอกเบี้ยมันก็ผมว่ามันก็พอๆกับรถใหม่นะ ผมว่ามันกระทุนไปได้เยอะอะเป็นครึ่งๆนะฮะ ถ้าเกิดเราผ่อน เนี่ยสีสันอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ แป๊บปึ๊บเห็นไหมหัวนงหัวน็อต mark อะไรก็ยังอยู่นะครับเนี่ย ด้านนี้พวกซีลเซิร์แล้วยังไม่เคยแกะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับลูกหมงลูกหมากอะไรของเดิม เนี่ยรถสภาพสวยนะครับ สีคามใบดันด้านล่างนะครับเดิมๆอ่าเนี่ยห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ อ่าถ้าสนใจนี่เดี๋ยวให้ดู เงื่อนไขการผ่อนกันนะครับ ก็ตัวรถมีใบดันนะครับผ่านบุกเบิกนะครับ อ่าวางดาวประมาณ ห้าหมื่น นะครับไม่ต้องมีคนค้ำระยะเวลาการผ่อนสูงสุดนะครับเจ็ดปีนะครับ ผ่อนมีงวดย่อยนะครับรายเดือนนะครับสองเดือนละ สองพัน นะครับแล้วก็งวดใหญ่นะครับอ่างวดที่ อ่างวดงวดใหญ่รายปีอ่ะแปดหมื่นห้านะครับอ่า ก็ถือว่าโอเคนะ รถห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ตกผ่อนปีหนึ่งแปดหมื่นห้าผมว่าก็โอเคนะเอาได้นะครับก็คือ เอ่อบางทีผมผมผมรู้สึกบางทีลูกค้าก็จะบอกเสียดายดอกเบี้ยอะไรพวกนี้คือ ผมให้ให้ลองคิดแบบนี้ว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้งาน ใช้งานส่วนไม่ว่าจะส่วนตัวหรือว่าเผื่อเอาไปรับจ้างนิดๆหน่อยๆผมว่าปีหนึ่งนะมันได้เกินแสนแล้วนะผมว่านะ เห็นแถวเนี้ยเขาแค่รับจ้างตัดหญ้าอะไรก็แก๊กก็แก๊กนี่ปีหนึ่งเขาก็ได้แสนกว่านะ เออเราคิดว่าเออเราออกเครื่องมือทำมาหากินแล้วเราก็เอาไปใช้งานนะครับ ให้มันแบบ หารายได้นะครับ คืออย่างน้อยถึงมันจะเท่าทุนแต่เราก็ยังเหลือเป็นตัวรถนะครับถ้าเกิดเราไปจ้างเขาเงี้ยบางทีไม่ค่อยเหลืออะไรนะครับ อ่ะนี่แหละนะครับยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะไปเดี๋ยวลองดูเครื่องยนต์นะครับแล้วเดี๋ยวไปลองขับกัน อ่ะนี่นะครับเครื่องติดง่ายๆเลยนะครับ เสียงเครื่องปกติเลยนะครับนิ่มๆอ่ะนี่นะฮะ เครื่องไม่มีไอนะครับผม โอเค อ่าน้ำนะครับ น้ำไม่ดันไม่ฟองนะครับน้ำวนปกตินะครับผม อ่ะทีนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็เดิมๆนะฮะไม่มีอะไรนะครับ รถยังไม่เคยแกะยังไม่เคยขยับอะไรนะครับ แห้งๆนะครับ อ่าก็ดูเรียบร้อยดีนะครับรถไม่ได้มีดัดแปลงไม่ได้ทำอะไรนะครับรถมันก็ อย่างว่าแหละมันก็รถมันก็พื้นฐานมันดีแล้วล่ะนะครับไม่ได้มีอะไร สะอาดสะอ้านนะครับ มาประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับกันต่ออ่าโอเคครับ ขึ้นมานั่งแล้วนะครับยันม่านะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับห้าสิบเอ็ดแรงนะครับจุดสัมผัสนะครับพวงมาลัยพวงมาลัยไหมดีนะครับ มีคันเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็จะมี low high นะครับ นะอันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็จะมี หนึ่งสองสามสี่นะครับเหมือนรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเราลองไล่เกียร์เร็วแล้วกันเนาะดูว่าท้ายเทยอะไรมันหอนเกียร์ผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าไปดันนะครับก็ขึ้นลงปกตินะครับ เห็นน้ำหนักพวงมาลัยนะครับก็เบาๆนะครับ อ่าป้าเกียร์ไฮก่อนนะครับ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวนะ อ่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งนะครับ สองนะครับ ก็เวลาเลี้ยวเวลาอะไรก็คล่องตัวดีนะครับ อ่าอันนี้สาม อันนี้สี่ โอเคก็ เดินหน้านะครับเข้าได้ปกตินะครับทุกเกียร์ท้ายเทยแล้วก็ปกตินะครับอันนี้ถอยหลังหนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ อ่าสี่ โอเครถก็ โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับสภาพดีนะครับเครื่องเกียร์อะไรปกตินะครับ ความรู้สึกในการขับก็ถือว่าดีแหละนะ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับคันนี้ก็สามารถซื้อเป็นเงินสดได้นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือถ้าเกิดจะเป็นเงินผ่อนนะครับก็ผ่อนได้นานสูงสุดเจ็ดปีนะครับแล้วก็ ตกผ่อนปีละ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับวางดาวประมาณ ห้าหมื่น นะก็ ก็โอเคอยู่นะก็ลองดูนะครับก็แล้วแต่เราไหวยังไงนะครับ ตัวรถมีใบดันหน้านะครับผานบุกเบิกนะครับรถปีหกหกใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเช็คพวงแยกไฟให้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับถ้าไม่สะดวกมาดูก็ add ไลน์นะครับวิดีโอคอลนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับวิดีโอคอลให้เห็นรถเนี่ยเห็นบรรยากาศนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็รายละเอียดจะให้ทางยันม่า ไป ตรวจสอบนะครับ ไปประเมินนะครับว่าเออเราผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็ โทรมาคุยกันนะครับจะได้แจ้งเรื่องของการเตรียมเอกสารเอกสารอะไรยังไงเนาะอ่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งครับ